เหมือนอาจารย์ มหาลำปางบอกเนี่ย เพราะนั้นในเบื้องต้นนี่คนที่มีบุญมาเกิด อย่างเกิดมาเป็นคนนี่ถามว่าได้บุญไหมโยมเป็นบุญไหมเกิดมาเป็นคนเนี่ย ก็บอกว่าเป็นยังบุญ <laughs> เป็นยังบุญนั่นแหละเกิดมาเป็นคน อ้าวถ้าจะไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่ล่ะเป็นบุญไหมล่ะ นั่นก็บอกว่าเป็นอบาย เป็นอบายก็คือเป็นอบายภูมิที่เรามองเห็นกัน ในภพภูมิที่เราเห็นนี่แหละก็เรียกว่าหมูหมากาไก่ช้างม้าวัวควาย ถามว่ามันมี บุญมาเกิดไหมก็เป็นเศษบุญเศษกรรมเศษกรรมที่ ไม่ดีทำให้เกิดมาได้รับอัตภาพร่างกายนั้น ทำให้ ได้รับวิบากผลที่ไม่ดีแล้วเขาก็ไม่มีการพัฒนาเหมือนกับมนุษย์นะ ท่านได้บอกว่าการไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตายเพราะความหลง ตายเพราะความหลงคือโมหะเนี่ยนำไปเกิดคือดวงจิตที่ทำให้หลง โยมจะสังเกตเห็น หมูหมากาไก่ช้างม้าวัวควายเนี่ยเขาก็ทำ เขาก็มี อาจจะมีสัญญาบ้าง ในการทำรวงทำรังทำที่อยู่ แต่เขาทำได้แค่นั้นพัฒนาไม่ได้เหมือนกับคน คนนี่โอ้พัฒนาเยอะ
โยมโยมหาย
ต้องการอยากจะทำให้
ง่วงยังง่วงยัง ยังนี่
ใหญ่โตด้วยสติด้วยปัญญาได้สร้างตึกสูง